นี่ครับ มาดูครับนะ หอยลักไก่นะ นี่ครับหอยลักไก่ข้อห้าพอดีครับ นี่มันจะอยู่วันนี้ครับ นี่คือหอยลักไก่ครับนะ วับ หนึ่งตัวครับ นี่นะ กองไว้ก่อนครับ นี่ครับนี่หนึ่งตัวครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สองตัวสามตัวครับ ครับนะ นี่ตัวสี่ตัวครับ นี่ครับหอยลักไก่ครับ หน้าบังเบนครับนะ นี่ครับ นี่ครับตรงแล้วครับ นี่ครับอยู่บนนี้ครับนี่คือหอยลักไก่ครับ นี่ครับ วับติดมาหนึ่งตัว นี่ครับหอยลักไก่ครับ นี่หนึ่งตัวครับอ๋อนี่ปูครับไม่ใช่ นี่ครับหนึ่งตัวครับ นี่ตัวเล็กครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ หนึ่งตัวครับ นี่ครับ ว่างๆครับไม่ที่ทำเพื่อครับ ออกมาห้าห้อยเล่นๆครับ โอเคครับพี่น้องบ๊ายบายครับ